สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพวกเราในรายการ Youngster Idol Chit Chat ค่ะ รายการที่จะชวนเพื่อนๆมา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุดๆ แถมยังมีโชว์ปังๆเตรียมมาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วย แล้ววันนี้นะคะอยู่กับเอเชียค่ะ
และพรรษานะคะ สามารถพบกับเราสองคนเนี่ยได้ทุกวันพฤหัส1ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ทางช่อง Mono 29 Music Station และ AIS Play กด 202 นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้
บอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ มารายการเราเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเขากลับมาพร้อมกับความแปลกใหม่ค่ะ
อืม
ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเร่งเครื่องกับโชว์เท่ๆค่ะ กับวง Nikko Nikko เพลง Overdrive นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนๆนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยพร้อมหวีดหรือว่าแชร์โมเมนต์น่ารักๆของพี่ๆทั้ง 5 คนในรายการนะคะ ได้ที่ #YoungsterxNikkoNikko ได้ทุกๆแพลตฟอร์มในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
และแน่นอนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสาวๆทั้ง 5 ของเราเนี่ยก็พร้อมเจอกับทุกคนแล้วนะคะ ไม่รอช้าค่ะ ขอส่งทุกคนไปฟังเพลง Overdrive จาก Nikko Nikko กันเลย
แม้จะพูดเรื่องราวความฝัน ความคาดหวังที่มีมากมายในใจ ว่าจะทำได้ในสักวัน ทุกๆเรื่องที่พูดไปนั้น คงไม่มีความหมายลึกซึ้งอะไร ถ้าไม่ทำตั้งแต่ตอนนี้ หากแม้ความฝันนั้นยังเปล่งประกาย วันนี้ตัวฉันยังคงเดินและก้าวไป เราคงไม่มีทางรู้วันข้างหน้า แต่ตอนนี้ต้องลุยเลยสุดหัวใจ ฟ้าที่แสน ขอบฟ้าสักครั้งไม่ต้องการคำพูดคำไหนมีแสงนำทางให้หัวใจ It's shining by my side พรุ่งนี้เป็นไงให้ฉันเลือกเองจะเหยียบคันเร่งสุดหัวใจพุ่งไปสู่จุดหมายตรงไปทางสุดท้าย เพื่อให้ก้าวไปสู่ความฝัน ต่อให้มีคนน้ำมากมายเท่าไร ก็ไม่กลัวเลยตอนนี้ หากความฝันนั้นยังคงอยู่ในใจ วันนี้ตัวฉันยังคงเดินและก้าวไป เราคงไม่มีทางรู้วันข้างหน้าแต่ตอนนี้ต้องลุยเลยสุดหัวใจ ฟ้าที่แสงขอบฟ้าสักครั้งไม่ต้องการคำพูดคำไหนมีแสงนำทางให้หัวใจ It's shining by my side พรุ่งนี้เป็นไงให้ฉันเลือกเองจะเหยียบคันเร่งสุดหัวใจพุ่งไปสู่จุดหมายตรงไปทางสุดท้าย แม้ปลายทางจะยากเท่าไร
ไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดตรงไหน
หากมีเส้นทางให้ก้าวเดินจะไปให้สุดขอบฟ้า ความฝันทำได้ด้วยตัวเราเองและอาจต้องแลกด้วยน้ำตาสู่ฝันที่ปรารถนา Come on, let's do it. ฟ้าที่แสงขอบฟ้าสักครั้งไม่ต้องการคำพูดคำไหนมีแสงนำทางให้หัวใจ It's shining by my side พรุ่งนี้เป็นไงให้ฉันเลือกเองจะเหยียบคันเร่งสุดหัวใจพุ่งไปสู่จุดหมาย Let's get overdrive.
เอ้ย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเพลง Overdrive ค่ะ
อ้าว
บอกเลยว่าทั้ง 5 คนเนี่ยน่ารักสดใสมากๆ ดูแล้วแบบยิ้มตามอยู่ด้านข้างเลย
ใช่ คือแบบว่าต้องเข้าด้อมพี่ๆ Nikko Nikko แล้วแหละ มากี่รอบก็คือน่ารักสดใสทุกรอบเลยนะคะ แถมวันนี้มาแบบมาเร่งเครื่องให้พวกเราดูด้วยแต่เมื่อกี้นะคะพี่ๆเขาแบบเต้นกันแบบจัดเต็มกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้พี่ๆเนี่ยไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเบรกหน้าค่ะ และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไว้เลยค่ะว่าเบรกนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยทำความรู้จักกับพี่ๆ Nikko Nikko เพิ่มขึ้นกันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพี่ๆก็นั่งอยู่กับพวกเราแล้ว เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวทักทายแฟนๆเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเรา Nikko Nikko ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ใบเตย Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้า Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิงโกะ Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอ Nikko Nikko ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยา Nikko Nikko ค่ะ
โอ้โห
น่ารักกันมาก ๆ เลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับพี่ๆทั้ง 5 คนนะคะ เข้าสู่รายการของเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอยินดีกับการ comeback ครั้งนี้ก่อนด้วยนะคะ
อื
กลับมาพร้อมกับความเท่ๆที่แบบดูเป็นลุคโตขึ้นสุดๆเลย
ม ใช
ค่ะ เข้าสู่ช่วงคำถามกันเลยเนาะพี่เอเชีย
่ ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากถามความรู้สึกก่อนว่าหลังจากที่เราปล่อยเพลง Overdrive ออกมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
ก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกแบบดีใจมากๆที่แบบได้ฟังเพลง Overdrive เนาะเพราะว่าเราฟังตั้งแต่ครั้งแรกก็แบบชอบกันเลยใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นการเปลี่ยนลุคของพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความเท่ขึ้นซึ่งเพลงก่อนหน้าเนี่ยก็จะแบบมีความแบบน่ารัก
อืม อืม
cute ๆใช่ไหมคะแต่เพลงนี้เราจะมีความแบบเท่ดุดันมากขึ้นค่ะ
อา
มีแบบเปลี่ยนลุคเลย
เปลี่ยนลุคไปเลยอย่างงี้เรารู้ความรู้สึกหลังจากที่ปล่อยออกมาแล้วอยากรู้ความรู้สึกก่อนหน้านั้นค่ะที่พอเรารู้ว่าเราจะต้องแบบได้ทำผลงานเพลงนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงคะ
ใช่
เหมือนจากที่มิงบอกเลยเนาะแบบพอเราฟัง demo ครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแตกต่างจากเพลงเก่าจริงๆแล้วแบบปกติถ้าเพลงอื่นๆเราก็จะแบบมีแบบขอแก้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่เพลงนี้เราฟังรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดูเป็นสไตล์พวกเราดีแล้วก็เนื้อหาก็คือแบบพวกเราชอบกันมากๆเลย
อืม อา อืม แอบถามได้ไหมคะว่าชอบเพลงไหนมากกว่ากัน
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยพูดได้เหรอพี่กี้
เฮ้ย <laughs> ใช่
จริง
<laughs> ชอบเพลงไหนดี
จริงๆชอบทุกเพลงเลยแต่ว่าแบบรู้สึกถูกจริตกับเพลง
ชอบทุกเพลงอา
Overdrive ค่ะ ใช
อื
่
มเหมือนแบบเราได้เป็นตัวเองมากขึ้นด้วยเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ว่าด้วยเรื่องคอนเซปต์เพลงนะคะ อยากรู้ว่าแบบคอนเซปต์เพลง Overdrive เนี่ยเป็นประมาณไหนคะ
ค่ะเพลง Overdrive เนี่ยก็จะเหมือนเป็น
อืม
feel เพลงที่เป็นเด็กสาวที่ตามความฝันแล้วแบบเหมือนเราปกติเราก็เคยตามความฝันมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเพลงนี้ก็คือเราจะทำตามความฝันแบบให้มากขึ้นแบบซิ่งตามความฝันเลยแบบไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่กลัว
อืม อ่าแบบเพลงมีความแบบ cheer up ด้วยเนาะเพลงนี้อ่ะ
ใช่
แล้วเห็นว่าแบบสไตล์เพลงเนี่ยมันเป็นแนวแบบ J-Rock ด้วยรู้สึกว่าแบบรู้สึกแปลกไหมคะตอนเรารู้ว่าเราจะต้องร้องเพลงเนี้ย
ก็รู้สึกแปลกค่ะ แต่ว่าแบบว่า เรียกว่าอะไรนะ เหมือนอย่างที่บอกว่าแบบถูกจริตใช่ไหมคะ ก็เลย
อืม
รู้สึกว่าแบบเหมือนได้ทำอะไรใหม่ๆค่ะ ใช่เพราะก่อนหน้านี้แบบน่ารักสดใส
อ่า
แต่พอมาร้องเพลงนี้ก็ต้องแบบ หนักแน่น
Keep cool ขึ้น
ในเสียงร้องใช
keep cool ขึ้น่อ่ะ
หน้าตึงขึ้นหน้าตึงขึ้น
แต่จริงๆก็แฟนคลับก็บอกว่าเพลงถึงจะเป็นร็อกแต่ก็ยังมีความเป็นนิโกะอยู่ ยังมีความแบบน่ารัก
น่ารักน่ารักอ่า
ซ่อนอยู่ในนั้นเหมือนกัน ใช่
ถึงแบบว่าสไตล์เพลงจะเป็น J-Rock แต่พวกเราก็ยังคงแบบ cute ๆน่ารักน่ารักได้เนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็ คิดว่าใครในวงเนี่ยเข้ากับคอนเซปต์เพลง J-Rock เพลงนี้มากที่สุดค่ะ รวมถึงคนที่ไม่มาด้วยได้นะคะ
อ่าหรือว่าอยู่ตรงนี้เรานับ3 2 1ให้พี่ๆชี้เลยไหม
โอเค
มา
ได้
3 2 1
สองหนึ่ง
อ้าวไม่ชี้ใครเลยอันนี้
เสียงแตก
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
เสียงแตกหลายคนมาก
ก็
ตอนนี้มีพี่ไอ
แตกต่าง
ซ์มีพี่ไอซ์นะคะแล้วก็มีพี่ยาย่าใช่ไหม อ่ะ
นี่ชี้ไปทางอายะ
งั้นเหตุผลดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นพี่ไอซ์แล้วก็พี่ยาย่า
เขาดูแบบว่า
และ
ดูซิ่ง
ดู
ดู
เป็นสาวเท่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆปกติชีวิตก็ซิ่งอยู่แล้วใช
หรอเออเลยเหรอ
่
ซิ่งที่ว่านี่คือยังไงคะ
เอาชีวิตจริงอาจจะขับรถซิ่งหรือเปล่าอาจจะขับรถซิ่งใช่
ขับรถซิ่ง จากประสบการณ์ที่นั่งมาค่ะ
ใช่แต่ว่านี่อันนี้ไอโหวตอาย่าเพราะว่าอุ๊ยถ้าทุกคนเห็น performance ในเพลงทุกคนน่าจะคิดว่าอาย่าเพราะว่าอาย่าเต้นแรงมากค่ะเพลงนี้
ใช
คือนักซิ่งตัว่จริงคือปกติแบบอาย่าชอบฟังเพลงแบบแนวนี้
อืม
แนวล็อกอยู่
อยู่แล้ว
อ๋อคือใส่หมด
แล้ว
ใช่ใช่
ใส่หมด
อายาเขาจะแบบมีแบบเหมือนยิงมิกบนเวทีด้วยอ่ะแบบว่าชวนแฟนคลับยิงมิกอยู่บนเวทีด้วยเป็นโอตะท่านหนึ่ง
ใส่หมด อืม อืม
<laughs> ในร่างไอดอล
โอเคค่ะแล้วแอบถามหน่อยว่าแบบท่อนที่ชอบที่สุดในเพลงนี้คือท่อนไหนคะ
ท่อนที่ชอบก็น่าจะเป็นท่อน เขาเรียกว่าเคชะค่ะก็จะเป็นท่อนช้าตอนใกล้ๆจบก็คือรู้สึกว่าทุกคนได้ร้องทุกท่อนเลยแบบ
อืม
แบ่งเฉลี่ยกัน6คนแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นแบบเป็นท่อนที่แบบฟังแล้วฮึกเหิมแบบมันเหมาะกับเพลง Overdrive มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
ลอง
ลองให้ฟังสดๆหน่อยได้ไหมคะ
ต้องเรียง
ที่
เรียงจาก
ลอง
อ๋อ
แม้ใช่ปะ
อืม
หนึ่งอ่ะลองร้องเลยใช่ปะวันนี้
ใช่ค่ะ
แล้วใครร้อง
ได้ไหมนะ
ท่อนน้องมิว
ท่อนหนึ่ง
ช่วยกันร้อง
โอเคได้
อ่ะ
หนึ่งสองแม้ปลายทางจะยากเท่าไร
ไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดตรงไหน
มีเส้นทางให้ก้าวเดิน
จะไปให้สุดขอบฟ้า
ความฝันทำได้ด้วยตัวเราเอง
และอาจต้องแลกด้วยน้ำตา
สู่ฝันที่ปรารถนา
Come on let's do it
นี่ประมาณนี้
นี่
เพราะมากเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็เราถามท่อนที่ชอบที่สุดกันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อยากให้ลงความเห็นกันหน่อยว่าแบบท่อนไหนที่ร้องยากที่สุดคะ
อืม
อุ๊ยลงความเห็นมีเวลาสัก1 ชั่วโมงไหม
อยากให้ร้องให้ฟังด้วย
อุ๊ย
คะเราขอลงความเห็น
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ตอบรวมๆว่าทั้งเพลง
ทั้งเพลง
โอเค
ทั้งเพลงงั้นท่อนไหนที่แบบอัดนานที่สุด
อื
ท่อนฮุกไหม
ม
ท่อนฮุกมันต้องใช้พลังเยอะค่ะ
อ่า
ของนี่ของเตยก็ท่อนฮุกเหมือนกันรู้สึกว่ามันต้องใช้แรงเยอะในการร้องใช่
ท่อนฮุกเหมือนกันเนาะ อ่าแต่ก็คือพอออกมาปุ๊บมันก็แบบเหมือนพี่ๆร้องไม่ยากเลยเมื่อกี้
ใช่
<laughs> เหมือนชิลๆเออใช่ไหมคะแล้วต่อไปนะคะอยากรู้คอนเซปต์ของ MV เพลงนี้หน่อยค่ะ อ่า
คอนเซ็ปต์ให้ใครอธิบายดีคะ
อ่ะมา
เออ
ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นแบบคนที่ไล่ตามความฝันนั่นแหละค่ะเหมือนทุกคนจะเห็นว่าเหมือนเราแบบวิ่งไปเรื่อยๆไปแต่ละสถานที่เหมือนเราได้ไปแบบเรามีหลายๆที่ในกรุงเทพด้วยค่ะก็เหมือนว่าเราตามความฝันในหลายๆที่เราก็มีแบบ
อืม อืม
วิ่งกันเยอะค่อนข้างเยอะใช่ไหมโต้ลมอะไรอย่างงี้แบบไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหนก็คือเราก็จะสู้เต็มที่ใช่แล้วก็
เยอะมาก ให้เป็นวิ่งแบบไปสู่จุดหมายตามเนื้อเพลงเลย
แล้วสู้ชีวิตตามนั้นเลย
สู้ชีวิต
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 เห็นบอกว่าแบบมีย้ายหลายแบบ location อะไรอย่างงี้อยากรู้ว่าใช้เวลาแบบถ่าย MV นานไหมคะ
ก็ใช้เวลาถ่าย MV เป็น 2 วันค่ะใช่
2 วัน
เพราะว่าใน MV ก็จะมีแบบ 2 ชุด ชุดเซมชุดหลักแล้วก็ชุดนักเรียนค่ะ ใช
อืม่ ออกกองกันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
โอ้
ประเด็นไม่ใช่การออกประเด็นคือการกลับกี่โมง
การจบการกลับ
กันกลับ กลับกี่โมง
ใช่
ก็แบบตีสองตีสามอะค่ะ
เกือบเช้า
โอ้โห่
ใช อย่างวันแรกอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายช่วงเย็นๆค่ะถึงค่ำประมาณตีสอง
อืม อืม
ส่วนวันที่สองเนี่ยก็ถ่ายตั้งแต่ค่ำค่ะช่วงแบบหัวค่ำอะไรอย่างงี้จนยาวไปถึงตีสามเลย
อืม โอ้โหคุณน้าสู้มากสู้มาก
<laughs> คุณนาสู้มากแล้วแบบสู้สุด
สู้มากนะ
แล้วบรรยากาศในการถ่ายในกองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะแบบสนุกหรือว่าแบบมีเผากันได้เลยเต็มที่
อืม
อ๋อ
เอาคู่แรกก่อนไหม คู่แรกคู่แรก
หมายถึงว่าถ่ายรวมถ่ายซีนเต้นหรือว่าไง
ชุดอ๋อ
ได้หมดเลย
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 ถ้าเป็นซีนเต้นเตยว่าก็คือ
อ่ะ
ช่วงคือเราจะถ่ายกันเยอะมากๆเพราะว่าเราถ่ายทีละแบบทีละ take ทีละ take แล้วก็แบบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถ่ายอยู่อย่างนั้นแบบนานมากค่ะซึ่ง
อืม
ก็มีอุปสรรคตรงที่เสื้อผ้าด้วยเพราะว่าเสื้อผ้าเราจะมีแบบโซ่ระยงระยางเวลาเต้นไปมันก็จะหลุดไปด้วย
อ่า อุ๊ย
ก็ต้องคอยไปแก้ถ่ายแล้วก็ไปแก้ชุดอีกแล้วแล้วก็กลับมาแก้ชุดแก้ผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตรงนั้นใช่แล้วทุกคนก็แบบพูดกันว่าอย่าออมอย่าออมแต่ว่าหน้าแบบ
อืม มอ energy energy
Energy Energy
ใช่หน้าแบบว่าอย่างงี้แล้วแบบลอยแล้ว <laughs> ลอยแล้วว่ามันถึงเวลานอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
energy energy รอแล้ว อ๋อใช่เพราะว่ามันดึกมากแล้วเราก็น่าจะต้องตื่นเช้ากันนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วอุปสรรคเรื่องสถานที่ล่ะคะมีอะไรบ้างไหม
อ๋อก็
เหมือนคู่แรกน่าจะโดนเยอะสุด
ใช่ก็จะเป็นวันชุดนักเรียนค่ะจะเป็นถ่ายแยก่เป็นคู่ส่วนอายาก็จะถ่ายคู่พี่เตยพี่ใบเตยก็
โดนเยอะสุด ใช
อืม
คือแบบว่าอุปสรรคคือที่สะพาน
อืม
ลมแรงมากค่ะแล้วผมเราก็แบบปัดเป๋โดนใจตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่ก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องเอาใหม่ว่าผมมันเข้าปากค่ะแบบเราต้องเป่าผมออกจากปากตลอด
แล้วถ้าวันนั้นเราทากลอสอะเนาะ
ใช่
มันก็จะติด
เป็นสาวฉ่ำวาวอยู่แล้ว
ฉ่ำวาว
ใช่เราก็ต้องเอาใหม่
ข้างหลังอ่ะมันจะเป็นปกกะลาสีใช่ไหมคะ
อ่า
มันตีขึ้นมาเป็นแบบ
เป็นแดร็กคูล่า
เลย
พี่เตยเป็นแดร็กคูล่า
อยู่อย่าง
เราก็ได้ชุดใหม่ไปเลย
เออชุดใหม่อีก feel นึง
คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องลมแรงแหละอย่างที่บอกว่าเราวิ่งโต้ลมกันใช่ไหม แล้วเห็นว่าแบบสถานที่ที่ถ่ายคือแทบจะเป็นเซตกลางคืนหมดเลยใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าพอถ่ายกลางคืนเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
มีอย่างแรกเลยคือง่วงค่ะเพราะว่าแต่ว่าเราก็ทำหน้าแบบ fresh สดใสอย่างงี้ใช่แล้วก็มีปัญหาเรื่องยุงไหมโดนยุงกันบ้างไหม
นี่กองสุดท้ายโดน
กองสุดท้ายน่าจะ
โดนยุงกัดแล้วก็แบบเหมือนเราอ่ะ มันจะมีบางฉากที่จะต้องเดินข้ามทางม้าลายค่ะเราก็ต้องแบบบางทีก็ต้องรอรถผ่านอุ้ยรถคันนี้จะมาแล้วถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยรถคันนั้นผ่านอะไรเงี้ยก็จะมีอุปสรรคตรงรถนิดนึงทำให้แบบล่าช้านิดนึง
อ่า
ใช่
แล้วก็เห็นว่าได้ไปโชว์ต่อหน้าแฟนๆ วง Nikko Nikko แล้วใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าแบบแฟนๆเนี่ยมี feedback กลับมายังไงบ้าง
feedback ดีมากแบบแฟนๆ คือเตรียมท่อนเชียร์ไว้แล้ว เตรียมเพราะเขาจะปล่อยเพลงก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็แฟนๆ ได้ยินเพลงแล้วก็ไปเตรียมท่อนเชียร์มาเลย แล้วก็วันนั้นก็แบบมีเชียร์ให้มี encore ให้ แบบน่ารักมาก
อยากรู้ความรู้สึกเวลาที่แบบแฟนๆทำอะไรแบบนี้ให้มันแบบรู้สึกยังไงอะคะ
มัน
ทำให้เรามีพลัง
มันจะทำให้เราเต้นแรงขึ้น
มันมีพลังมากขึ้นค่ะ
ก็คือแฟนคลับมีหน้าที่มาแบบ boost energy ให้พวกเรานั่นเองใช่ไหม
จริงๆคำแปลอาจจะใช่อาจจะแปลว่าอย่าออมอย่าออม
อย่าออม
ก็ได้ใช่
อย่า
แรงอีกได้อีกได้อีก
ไหนได้แต่เราต้องสวยนะคะ
เออ
สวยตลอดเวลา
สุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้บอกแฟนๆหน่อยว่าเพลงนี้ควรฟังตอนไหนที่สุดคะทีละคนเลย
เริ่มจากไอย่าก่อน
โยนเลย
ถ้าเริ่มจากอายาก็ต้องตอบว่าได้ทุกตอนค่ะ เพราะว่าความหมายเพลงคือถ้าตอนเช้าเราก็ฟังก่อนไปทำงาน เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฮึกเหิม overdrive อะไรอย่างงี้กลางวันก็ฟังได้ได้ทุกเวลาจริงๆ ก่อนนอนก็นอนไม่หลับ overdrive นั่งวิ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 ่งเพราะถ้าในเพลงเรามันเป็นวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แล้ว หรือว่าจะตอนฟิตเนสก็ได้ มันจะรู้สึกว่าว้ายเราแบบมีแรงมากกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
มีเหตุผล
มีเหตุผล
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ตอบร่วมรางวัล
ใจ
ตอนตื่นแล้วกันของไอซ์เป็นตอนตื่น เพราะว่าแบบว่าแบบตอนแรกเริ่มเอ้ยงงงอย่างเงี้ยตื่นตื่นตื่นเฮ้ยนี่
ฟังปุ๊บตื่นเลย
ใช่เพราะว่าดนตรีเรามันแบบตื่นตื่นตื่นอาจจะแบบเอ้ยตื่นตื่นตื่นอย่างเงี้ย
อ๋อหรือเอาไปตั้งปลุกก็ได้เนาะ
ใช่ตั้งปลุกแล้วก็โอ้ว่าได้วู้ฮู้อย่างเงี้ย
ฟังตอนไหนดีคะ
ก็เอาเป็นตอนกลางคืนแล้วกันค่ะ เพราะว่าแบบเราแบบกลับบ้านมาเหนื่อยๆไงทำงานมาเรียนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็กลับบ้านมาก็เปิดเพลง Overdrive ฟังก่อน เพราะว่าแบบเราจะได้แบบเหมือนมี energy มากขึ้นจากการที่แบบเหนื่อยล้าจากการทำงานอะไรอย่างงี้
เราจะได้มี passion ในการทำงานในวันต่อไปเนาะ
ใช่
ฟังตอนไหนดีคะ
ก็ของฟ้านะคะ ตอนหมดกำลังใจละกัน เพราะว่าแบบในเนื้อหาของเพลงนะคะ ก็แบบมีแบบคำให้กำลังใจอยู่ ก็ถ้าสมมติแบบใครท้อหรือว่าใครแบบเสียใจอยู่ก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ค่ะ ก็จะได้แบบมีกำลังใจขึ้นมา
แล้วพี่ใบเตยล่ะคะ
ของเตยคิดว่าน่าจะเป็นตอนแบบว่ากำลังไปทำงานแบบนั่งรถไฟฟ้าก็ได้แบบฟังแล้วก็อยู่ข้างในก็ตึงตึงตึงแต่ว่าหน้านิ่งอยู่บนรถไฟฟ้าอย่างงี้
<laughs> สรุปก็คือเผลอโยกไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือฟังตอนไหนก็ได้แหละจริง ๆ แล้วเนาะเพื่อแบบ boost energy ของเรานั่นเอง
ค่ะก็เบรกนี้นะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับพี่ๆ Nikko Nikko ไปแล้วนะคะ ส่วนเบรกหน้าเนี่ยแอบกระซิบว่าเราจะมาเล่นเกมกันค่ะ ตอนนี้ค่ะขอให้พี่ๆเนี่ยไปพักผ่อนกันก่อนค่ะ
กลับมาที่เบรกนี้นะคะ อย่างที่เราบอกไว้เลยค่ะ ว่าเราจะมีเกมสนุกๆมาเล่นกับสาวๆ Nikko Nikko กันด้วยค่ะ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
หนึ่งคำหาชื่อเพลง Challenge
เอ้ยโดยกติกาของเกมนี้นะคะ เราจะให้สาวๆเนี่ยร้องเพลงของเพลงที่มีคำว่าจุดๆๆค่ะ เช่นเพลงที่มีคำว่าการใครคิดออกนะคะ ให้ยกมือเลย ยกมือตอบเสร็จปุ๊บตอบได้ให้ถอยหลังกลับไปค่ะ จนเหลือคนสุดท้ายนะคะ คนสุดท้ายที่ตอบไม่ได้เนี่ยจะต้องออกมาเสี่ยงดวงกดน้องจระเข้นี้ถ้ายังไม่งับที่ใครนะคะ เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจระเข้จะงับนิ้วใครสักคน แล้วคนนั้นก็จะเป็นผู้แพ้ในเกมนี้ค่ะ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ
โอเคไหมคะ
พร้อมกันไหมคะทุกคน
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อม
Energy Energy
อาจจะงับตั้งแต่คนแรกก็ได้ เออ
ข้อแรกนะคะ เพลงที่มีคำว่ารักค่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
พี่ฟ้าค่ะ พี่ฟ้า
รักแท้รักเทียอะไรตัดใจใส่พุงหรือได้กางเกงที่ดุ
มาค่ะ 3 2 1
อ๋อต่อได้
ต่อได้เหรออ่ะพี่ปิงโกะค่ะ
รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ
เออโอเคค่ะถอยหลังถอยหลังได้เลยค่ะ มา 3 2 เฮ้ยเอาไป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 3 2 1
เฮ้ย
พี่อาย่าค่ะ
โอเค รักไม่ใช่ดวงดาวเรื่องหาแสง
โอเคค่ะ
ไอ้จับพี่เตยไว้
มา 3 2 1
ใช่ไหม
พี่ไอซ์ค่ะ
รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายแต่เย็นใจ I love you
โอเคงั้นพี่ใบเตยต้องเป็นคนเสี่ยงดวงในการกดจระเข้แล้วค่ะ
ได้ผู้งับ
มันคงจะไม่งับตั้งแต่ครั้งแรกหรอก
เออ
ถือว่ารอดไปนะคะคนนี้
รอบแรกยังรอดอยู่นะคะ เราไปที่ข้อต่อไปค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ เพลงที่มีคำว่า ชอบค่ะ
อุ้ย
พี่
พี่ไอซ์ค่ะ
เฮ้ย
มาสาม
ก็มันชอบคุณนะ แต่เดี๋ยวก่อนยังทำใจไม่ทัน
โอเค ไปค่ะ 3 2 1พี่ฟ้าค่ะ
ชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยัง
ไปค่ะ 3 2 1พี่มิงโกะค่ะ
ต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ
โอเคค่ะ ไปค่ะ
ยัง พี่เตยดีมาก
เอาไป3 2 1ต้องไปพี่อาย่าค่ะอีกแล้วเหรอ
เหมือนกันเลย
ชอบอยู่คนเดียวเดินชอบเจอคนเดียว
โอเคพี่ใบเตยอีกแล้วค่ะ
อีกรอบค่ะ
ชอบอยู่คนเดียวค่ะ
ชอบอยู่คนเดียว
ชอบอยู่คนเดียวเฮ้ย
สอง
ยังรอดอยู่
น่ากลัวละ
โอเค มาค่ะ ที่ข้อต่อไปค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ เพลงที่มีคำว่า การค่ะ
ยัง3 2 1
ไม่ยกเลยเหรอ
ไม่ออกอ่ะ
พี่ใบเตย
ในที่สุด
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสำคัญ
โอเค
ตอนนี้พี่ใบเตยรอดนะคะ
พี่ใบเตยถอยหลังได้เลยค่ะ โอเคมา3 2 1พี่ฟ้าค่ะ
การเดินทางครั้งนี้จะสวยงาม
โอเคโอเคได้ไปค่ะ3 2 1โอเคพี่ไอซ์ค่ะ
ที่เส้นขอบฟ้าสีขาวไม่ต้องการจะพูด
เพลงของตัวเอง
เพลงตัวเองไปเลย มาค่ะสองคนลองไปก่อน มาค่ะ3 2 1เอาไม่มีกดสองคนเลยค่ะ ถ้าคิดไม่ออก4 3 2 1
กดไปกดไป
กดสองคนอ่ะ
ใครกดก่อน
ฉุบ
อ่ะ
แพ้กด
ใครแพ้กด
กดหลังโอเค
ใครแพ้กด
ฉุบยิงฉุบโอเคเอ้า
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบไหม
ยัง
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบโอเค
แล้วถ้าคนชนะโดนว้าย
น่ากลัวมาก
ทำไมต้องมาโดนเรา
นี่เราได้ผู้แพ้ของเกมนี้แล้วนะคะนั่นก็คือพี่มิงโกะนั่นเองค่ะ
เย้
ซึ่งเกมนี้นะคะ ผู้แพ้ก็จะต้องมีบทลงโทษค่ะ ซึ่งบทลงโทษเนี่ยจะต้องร้องท่อนเพลงของตัวเองในเวอร์ชั่นที่แบลที่สุดนั่นเอง
เอาให้น่ารักไปเลย
เอาแบบแบล
กล้องซูมเข้ามาค่ะ
ใช่
ขอใกล้
พร้อมที่จะโดนลงโทษหรือยังคะ
แต่อาจต้องเล่นด้วยโอเค
โอเค เพื่อนๆให้กำลังใจเต็มที่ มาค่ะ
3
2 1
บิวก่อนบิวก่อน
บิวก่อน
บิวหน่อย
ๆบิว
และอาจต้องแลกด้วยน้ำตา
โอเค
จริง
คิโอมิเวอร์
โอเคค่ะนี่สาวๆ
ตาแข็งว่า
ลองท่อนตัวเองแบบแบ๊วๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้สาวๆฝากผลงานหน่อยค่ะ อันนี้ฝากแบบปกติแล้วกันไม่ต้องแบ๊วแล้วโอเค
ค่ะก็ทุกคนนะคะสามารถฟังเพลง Overdrive ของเรานะคะ ได้ที่ทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยค่ะ แล้วก็สามารถดู MV ของพวกเราได้ที่ช่อง IC45 ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณสาวๆ Nikko Nikko มากๆเลยนะคะ ที่มาพูดคุยกันแล้วก็มาเล่นเกมสนุกๆของพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะงั้นพวกเรานะคะขอฝากเพลง ขอฝากเพจการติดตามของพวกเราด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเราเนี่ยได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Instagram TikTok ของ Mono29 musicstation ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้คือน่าเสียดายมาก ๆ เลยนะคะ ที่หมดเวลาลงแล้วค่ะ ในรายการ Youngster Idol Chit Chat รายการที่จะชวนเพื่อนๆมา chit chat กับแขกรับเชิญกันแบบ Exclusive สุดๆ แถมยังมีโชว์ปังๆเตรียมมาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วยค่ะ
ทุกวันพฤหัสนะคะ1ทุ่มเป็นต้นไป
ทางช่อง Mono29 musicstation และ AIS Play กด 202 นั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย